อ่ะว่าไงครับคุณนาย
นี่พี่ ไอ้ตัวแผ่นโพลีที่พี่บอกเนี่ยนะ มันเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะใช่ไหมนอกจากหลังคา
ก็จริงๆแล้วก็ทำได้หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าแต่ว่า คุณนายเฮล มาแล้วไม่ดูเองว่ามันมีอะไรนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์โพลีคาร์บอเนตเนื่องจากว่าเรามีหลาย product นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบลอนแบบเรียบแบบลูกฟูก
อืม
เพราะฉะนั้นสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ทั้งภายในและภายนอก
โห
ภายนอกก็คือทำพวกหลังคากันสาดถ้าภายในเป็น glass house กั้นห้องต่างๆ
อ
ตามืผับตามบาร์ต่างๆนะเอาไปใช้เนื่องจากว่ามีสีสันที่สวยงามนะครับ
ม อ๋อ ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะสวนที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดแบบอยากจะทำ glass house ขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยทำได้ใช่ปะแล้วต้องทำยังไงอะพี่
อ่า ครับใช่ครับ อันนี้ก็ต้องไป ติดต่อช่างนะครับว่า ช่างเนี่ย ต้องการจะใช้ product ไหนนะครับ หรือว่าถ้าช่างไม่รู้ว่าขึ้นโครงสร้างมันต้องเป็นยังไงนะครับก็แนะนำเราสามารถที่แนะนำวิธีการติดตั้งให้กับช่างคุณนายโฮได้อย่างเช่น
อื ม อ๋อ
สีเขียวนะครับอันนี้เรามีสีเขียวสมมุติว่าหลังบ้านเราจะทำเป็นที่นั่งนะครับ
อืม
สีเขียวมันก็จะเข้ากับบรรยากาศหลังบ้านประมาณนั้นครับ
อื หรือถ้าอยากจะแบบใกล้ชิดธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสีใสๆได้ใช่ไหมเออเหมือนเคยเห็นที่อังกฤษ
ได้ครับ คือ ใช่ครับ คือหลังบ้านอยากจะคุณนายโฮอยากจะ
อืม ทำ gazebo
ชมเดือนชมดาวเราก็มีแบบใสๆเลยนะครับ
อื ม อื
โล่งๆเลย แล้วที่สำคัญนะครับ
ม
UV protection เนี่ย ตัวเนี้ยโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเรากัน UV ที่ 99.99% คือป้องกันผิวของคุณนายโฮด้วยครับ
อ๋อ ก็ไม่ต้องใช้ SPF อะไรไม่ต้องใช้กันแดดอะไรก็ไปนั่งได้เลยถูกไหมโอเค
ไม่ต้องเลยครับ
ดีมากเลยแต่นี่จะบอกว่าเนี่ยมีไอเดียนะว่าจะไปทำร้านอาหาร
ครับ
อืม
ทำร้านอาหารอีกแล้ว ไอ้ที่ผ่านมาเจ๊งนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ก็เปิดสาขาใหม่ไอ้ที่เจ๊งก็แล้วไปเปิดสาขาใหม่โอ้
เปิดอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไร อันนั้นมันอาจจะโมเขาเรียกว่า เก่าไปนิดนึง
ใช่
อันนี้
refresh refresh
เราต้องทำแนว modern นิดนึง ก็ใช้ผลิตภัณฑ์โพลีคาร์บอเนตไปทำนะครับ ก็คือว่าทำเกี่ยวกับ
อืม
หลังคาเริ่มตั้งแต่หลังคาลงมากั้นห้องต่างๆนะครับ
อืม
คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
เหรอเออ
ในส่วนของแผ่นตันนะครับ พวกนี้ ขึ้นรูป thermoform ได้อีก
อ
นะครับ คือดัดืโค้ง
ม
เนื่องจากว่าโพลีคาร์บอเนตมีคุณสมบัติที่มีความยืดหยุ่นสูงสามารถดัดโค้งได้นะครับ
ค่ะ อืม ดีมากเลยเนาะ
อันนี้เริ่มจะรู้หรือยังว่าทำไมต้องใช้โพลีคาร์บอเนตลูมิน่า
รู้แล้ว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 
รู้ยังไง เดี๋ยวดูรู้ยังไง
ก็รู้ว่าลูมิน่าเนี่ย สวย ดี ทน
อีกแล้วนะครับ
อ้าว
ก็ โพลีคาร์บอเนตลูมิน่าสโลแกนคือสวยทนดีต้องโพลี
อ้าวไม่ใช่สวยดีทนเหรอ
สวยทนดีต้องโพลีลูมิน่าไม่เคยรู้อะไรนะครับจากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโพลีคาร์บอเนตลูมิน่านะครับ
โอเค
www.polycarbonateluminapc.com นะครับ อันนี้ผิดนะครับเอาใหม่อีกรอบนึง www.luminapc.com นะครับหรือจะโทรมาสอบถาม
เน่เน่ ลืม เรียกก็บอกแล้วว่าจะลืมเบอร์โทร
อยู่ใกล้คุณนายโฮบ่อยนะครับก็เลยหลุดเหมือนกัน หรือเบอร์โทรก็มีครับเบอร์โทรเบอร์อะไร
อ่า
นึกไม่ออกไม่เป็นไรครับ 028102533 ถึง 5 ครับ กะแล้ว อยู่ใกล้คุณนายโฮบ่อยก็หลุดเหมือนกัน
ไม่จำเป็นต้องจำจำไม่ได้เข้าใจป่ะมันจำไม่ได้
ฮะ นิดนึงไม่ใช
หัวสมองมันคิดเรื่องเงินเรื่องเพชรเรื่องซื้อของเรื่องช้อปปิ้ง
่
เรื่องอะไรมาตีฉันเดี๋ยว